ตัวดีนะ
โตพร้อมหรือยังลูก
ตัวดี
พร้อมหรือยังลูกพร้อมกินข้าวไหม
ตีดูดีเบดู
โมเน่โมเน่พร้อมกินข้าวหรือยังลูก
ตาปะปะตาตา ตา
ไปกินข้าว
หนึ่งตาตา
พูดอะไรก่อนนะ
ตาตา
จ้าก่อน
อ่าน้องแจ้ก่อนน้องแจ้ก่อน
ตา
อ่าพี่โทมา
ตา
อ่าไหนของ
ดังวัน
ของโมเน่ไหนของโมเน่
อับดุลดา
เพียได้ลูกเพียได้ เพียได้
ปียงบา
พี่จำปา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อะไรคะ
ไม่ใช่เพียได้ลูก
บีบี
พี่อะไรคะ
บีตา
อ่าเก
เปิด่เก่ง
งอะลูกอ่ะโตกินได้ไหมลูก กินได้ไหมลูก
ไปถึงได้
ไม่กินได้ลูกเอาเอาช้อนใช้ใช้หยิบช้อนจับช้อนมานี่ลูกมือฝั่งนี้อ่ามือนี่อ่าจับช้อนฝั่งนี้ลูก อ่าทำเล็กๆกันนะ วันนี้วันนี้เปลี่ยนช้อนเร็วที่หิวอ่ะลูก ดูที่ดูที่หิวทุกวันเลยนี่ดูที่ กินผักกันนะนี่นี่ลูกนี่ปูซับกับถั่วลันเตาเดี๋ยวกินผักกันนะ วันนี้กินผักกันนะวันนี้กินผักเก่งใช่ไหมลูกบ๊ายบายวันนี้กินผักกันนะบ๊ายบายวันนี้กินผักกันนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้ไปเล่นเลย
กินไข่ขาวด้วยค่ะ
แม่เอาไข่ได้ไหมคะ
น้องโตเก่งจังเลยลูกกินข้าวเก่งทุกวัน
อร่อยไหมคะ พี่ส้มเสียใจนะถ้าไม่อร่อยพี่ส้ม
เก่งมากเลยลูก เก่งเก่ง
จับปูดำ จับปูนา จับมีมา
บายใจ โอ้โห โอ้โหดูที่
ปลา อะไร
บายใจบายใจ
อ้าว
อร่อย อร่อย
โอ้ยต้องใจ เดินไป เออ
น่าเฮ
นอนไปหลับไป
ไก่เต้เด้อไก่เต้เด้อ